สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สิบสาม แล้วนะครับ และสำหรับคลิปที่ สิบสาม นี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ นะครับ มีอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะครับก็คือ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลครับ สอง การหารายได้รายจ่ายการออมการลงทุนซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและรัฐบาลครับ และก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับครูก็มีความรู้เล็กน้อยในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลที่มีต่อระบบเศรษฐกิจมาฝากนักเรียนกันก่อนนะครับ ระบบเศรษฐกิจหมายถึงการรวมกลุ่มกันเพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเช่นการผลิตการบริโภค และการแลกเปลี่ยนครับผู้ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเรียกว่าหน่วยเศรษฐกิจ โดยหน่วยเศรษฐกิจจะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆดังนี้ครับ หน่วยครัวเรือน หมายถึงบุคคลคนเดียวครับหรือกลุ่มบุคคลที่อาศัยอยู่ในครอบครัวเดียวกันหน่วยครัวเรือนจะมีรายได้จากการทำงานหรือเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตดังนั้นหน่วยครัวเรือนจึงเป็น ทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิตและ ผู้บริโภคนั่นเองครับ หน่วยธุรกิจหมายถึงบริษัทห้างร้านที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายหรือประกอบกิจการที่เป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการรวมทั้งเป็นผู้ขายสินค้าและบริการด้วยนะครับ หน่วยธุรกิจอาจจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับเช่นชาวนาร้านขายของชำผู้ผลิตรถยนต์สถาบันการเงินครับ เป้าหมายสำคัญของหน่วยธุรกิจก็คือการแสวงหากำไรสูงสุดจากการดำเนินงานนั่นเองครับ หน่วยรัฐบาลครับหมายถึงองค์กรของรัฐที่ทำหน้าที่ในการจัดหาสินค้าและบริการให้กับหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจครับเช่นการจัดการศึกษาการรักษาพยาบาลระบบขนส่งไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังทำหน้าที่ในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศนะครับ จัดหารายได้โดยการเก็บภาษีครับเพื่อนำไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศนั่นเองครับ หน่วยเศรษฐกิจต่างๆจะมีความสัมพันธ์กันเรียกว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจครับ จากแผนผังข้างต้น จะแสดงความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจและธนาคารครับ สามารถที่จะอธิบายตามตัวเลขดังนี้นะครับ หมายเลขหนึ่ง หน่วยครัวเรือนให้ปัจจัยการผลิตได้แก่ที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการแก่หน่วยธุรกิจครับเพื่อนำไปผลิตสินค้าและบริการ หมายเลขสองหน่วยครัวเรือนจะได้รับค่าตอบแทน ปัจจัยการผลิตซึ่งได้แก่ค่าเช่าดอกเบี้ยค่าจ้างและกำไรจากหน่วยธุรกิจนั่นเองครับ หมายเลขสาม หน่วยธุรกิจจะผลิตสินค้าและบริการจำหน่ายให้กับหน่วยครัวเรือน หมายเลขสี่ หน่วยครัวเรือนก็จะนำเงินที่ได้จากการขายปัจจัยการผลิตไปซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจ หมายเลขห้า เงินออมของหน่วยครัวเรือนก็จะนำไปฝากไว้ที่ธนาคารครับ หมายเลขหก ธนาคารก็จะนำเงินไปปล่อยกู้นะครับ ให้กับหน่วยธุรกิจได้นำเงินไปลงทุน หมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดครับ หน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนก็จะต้องเสียภาษีให้แก่รัฐบาลครับ หมายเลขเก้าและหมายเลขสิบครับ รัฐบาลก็จะนำเงินที่ได้จากการเก็บภาษีไปใช้จ่ายเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและส่วนรวมนั่นเองครับ การหารายได้รายจ่ายการออมการลงทุน ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและรัฐบาลครับ หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจและหน่วยรัฐบาล ต่างก็มีความสัมพันธ์กัน โดยหน่วยครัวเรือนก็จะเป็นผู้หารายได้นะครับ จากการนำปัจจัยการผลิตไปขายให้กับหน่วยธุรกิจหรือผู้ผลิตครับ จากนั้นเนี่ยหน่วยครัวเรือนก็จะนำรายได้ไปใช้จ่าย เพื่อซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจมาบริโภค เงินที่เหลือจากการใช้จ่ายหน่วยครัวเรือนก็จะเก็บออมไว้กับธนาคารนั่นเองครับ ส่วนหน่วยธุรกิจก็ต้องมีการลงทุนเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตมาเป็นทุนในการผลิตสินค้าและบริการครับ โดยหน่วยธุรกิจเนี่ยก็จะกู้ยืมเงินจากธนาคารมาลงทุน การลงทุนก็คือการนำเงินออมที่มีอยู่ไปใช้เพื่อให้เกิดผลตอบแทนที่เป็นกำไรนะครับ หน่วยรัฐบาลก็จะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตสินค้าครับ ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าหน่วยรัฐบาลเนี่ยจะทำหน้าที่ในการผลิตสินค้าและบริการที่หน่วยธุรกิจไม่สามารถผลิตเองได้นะครับ เช่น การผลิตไฟฟ้า น้ำประปา โดยที่รัฐบาลเนี่ยจะมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีครับ จากหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เล็กน้อย ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาล การหารายได้รายจ่ายการออม การลงทุน ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคและรัฐบาลครับ ต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ครูจะถามในคลิปนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ระบบเศรษฐกิจหมายถึงอะไรครับ ข้อสอง หน่วยครัวเรือนหมายถึงอะไรครับ ข้อสาม หน่วยธุรกิจหมายถึงอะไรครับ ข้อ สี่ หน่วยรัฐบาล หมายถึงอะไรครับ ข้อ ห้า ให้วาดแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของหน่วยธุรกิจและธนาคารให้ถูกต้องสวยงามครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามทั้ง ห้า ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน และเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด สิบเก้า ทุกคน สวัสดีครับ